สวัสดีนะฮะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดอะช็อคสัญจรเรานะฮะบอกเลยนะวันนี้ผมป๋อง กพลทองพลับนะฮะไม่ได้มาคนเดียวครับ
ไม่ไม่พี่ของพี่มาคุยให้ฟัง
มาเพราะแขกรับเชิญนะครับก็คือคุณนุ้ยเชิญยิ้มสวัสดีครับพี่นุ้ย
ไม่ไม่
สวัสดีครับพี่ป๋องแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ปกติกลัวผีไหมครับ
ก็กลัวครับผมเป็นคนกลัวฮะขณะไปบวชนะฮะเก้าวันเก้าคืนเนี่ยโอ้โหผมนอนไม่หลับสักวันเลย
เป็นเพราะอะไรครับอ๋อ
ไปนอนอยู่กุฏิเจ้าอาวาสอันเก่าด้วย
ครับ
คือหน้ากุฏิอะฮะ
อ่าฮะ
มันก็จะเงียบมากนะพอปิดประตูกุฏิเท่านั้นเสียงนั้นแก๊ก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 
อย่าบอกว่าเป็นเสียงแบบเสียงเรียกของวิญญาณนะฮะ
ผมก็ใจคอไม่ค่อยดีและตรงบนหลังคานะก็มีเสียงนกพิราบเดินนะเห็นไหมเล็บนกพิราบมันยาวมันก็ข่วนคุกคักคุกคักไปหมด
อ่า อือ ครับ
ผมก็เอ๊ะเอาไงก็เอาวะอย่างน้อยๆอ่ะมันก็ต้องเกรงใจผ้าเหลืองบ้างแหละ
อ่า ใช่
ก็ตัดสินใจเปิดประตูไปโอ้โหหัวใจแทบหลุดไปอยู่หัวตะตุ่มแม่เท้า
ผีเหรอพี่
หมานอนเกาขี้เลื้อนอยู่หน้าประตูฮะ แก๊ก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 ครับผมก็เลยเช้ามาก็เลยยาทารักษาให้มัน
อ่าอ่ะลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้เลย
ยังฮะยังยังฮะ เดี๋ยวให้ผู้ชมทางบ้านโทรมาบ้าง
อ๋อครับผมอ่ะถ้างั้นเนี่ยคนไหนที่มีประสบการณ์นะอ้าวเชิญเลยฮะ สายแรกมาแล้วครับพี่นุ้ยครับ กดอะไรฮะ
จะกดรับสายตรงไหน
ตรงนี้ครับ
อ่าตัวนี้ฮะ
ไม่ใช่ครับตรงนี้ครับ
อันนี้ปิดปิดนี่ออฟ
ใช่อันนี้ปิดครับผม
อ้าวปิดแล้วไปกดทำไม
ตรงนี้ดีกว่าครับ
ตรงไหนดีฮะกดตรง
ตรงแล้วแต่เราอยากกดตรงไหนก็กดเลยครับ
ผมตรงผมกลัวบาปจริงๆโบ๊ะไปนี่บาปแน่ ตัวนี้ตัวนี้นี่
เอาตรงนี้ครับกดพร้อมๆกันอ่าโอเค
นี่ โอเค สวัสดีครับ
ฮัลโหล ผมเหน่งเหม่งจ๋ายครับ
เน่งเน่งจ๋ายวันนี้เน่งเน่งจ๋ายมีประสบการณ์อะไรมาเล่าพวกเราฟัง
เรื่องมันก็มีอยู่ว่าครับเพื่อความสะอาดของลูกๆนะครับน้ำยาเนกประสงค์นะครับคงไม่พอหรอกครับลองนี่ดีกว่าครับ Harpic Power Plus ทรี in วัน สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้นช่วยกระจัดคราบฝังแน่นคราบเชื้อราและแบคทีเรียนะครับได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สนใจรับไว้สักขวดไหมล่ะครับ
เอ่อขอโทษนะฮะคุณเน่งนี่รายการผีนะฮะคุณยังตามมาไทยอินถึงนี่เหรอฮะ
ครับ ครับผม
แต่ไม่เป็นไรฮะพวกเราพวกพวกกันอยู่แล้ว
ถ้าถ้าสนใจนะครับ ซี เจ มอ นะครับจัดให้ได้เลยนะครับ
ครับ โอ้โอเคแค่นี้นะครับคุณเน่ง
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวรับสายต่อไปเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับอืมเชิญครับอืมไม่ใช่ครับ
เชิญเลยครับ ไม่ใช่ครับ
ตรงนี้ครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม สวัสดีครับฮัลโหล
ไอสัตว์มองหน้ากันเลิกลักเลยใครโทร
โตอ่ะ
คุณเห็นได้ไงครับเนี่ย
ไม่ใช่
ซ้อมซ้อมแต่มุกไม่ได้ไม่ได้นัดกันก่อนใครก่อนใครท้าย
ใครอ่ะ
เอ้าอ๋อโอ้ยเฮ้ยของเราติดเฮ้ยของเราติดอ๋อ
เฮ้ยทำไมสายไม่ว่างเลยวะ
คุณสวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
วันนี้วันอาเชิญฮะ
คุณคุณอะไรฮะคุณอะไรครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ เออผมชื่อหลุยครับผมตอนนี้ผมอยู่กับกับภรรยาผมครับ นะครับบอกบอกเธอบอกคุยเขาคุยเขา
สวัสดีค่ะ
อุ้ยน่ารัก
อ่า
พี่หลุยประสบการณ์พี่หลุยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ
เออเพิ่งเมื่อคืนนี้สดสดร้อนๆเลยครับ
อ๋อเป็นไงฮะ
ก็ ผมอะเสร็จจากงานนะฮะแล้วผมก็กำลังนอนอยู่กับภรรยาในห้อง
ครับ
แล้วจู่ๆโทรศัพท์ของผมเนี่ยมีเสียงโทรเข้ามาประมาณตีหนึ่งกว่าๆเบอร์แปลกมากเลยครับเอาเราก็นึกว่าเพื่อนเขาเราก็ถามเบอร์เพื่อนเขาไม่ใช่เบอร์เพื่อนเราก็ไม่ใช่เอาแล้วตัดสินใจรับทั้งสองคนพอรับปุ๊บ
ครับ อืม
แล้วพอผมฮัลโหล แล้วเขาพูดมาคำว่า เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เฮ้ย
แล้วก็วางสายไป
พี่นุ้ย
หุยสักพักเดียวครับบรรยากาศกำลังเงียบๆจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาครับ เสียงดัง ผมตดครับ
โอ้โห คุณหลุย
ครับ
โอ้ยไม่เอาสิครับ
อันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉยๆไงก็พอผมตดปุ๊บก็มีเสียงเคาะประตู
แล้วครับ
ตอนตีสองกว่าคุณคิดดูมีเสียงเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาครับ
ครับ
นะฮะตอนนั้นเมียผมตกใจมากว่าเป็นเสียงใครผมจึงตัดสินใจ เปิดประตูครับผมเปิดประตูเท่านั้นครับมีผู้ชายร่างทะมึนครับ
อุ้ย
ยืนอยู่หน้าประตู
อ่า
แล้วมันก็เฮ้ยพูดแล้วขนลุกครับมันแล้วมันก็ชี้หน้าผม
ทีหน้า
มันบอกว่ามึงเอาเงินกูคืนมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
อ่า
เจ้าหนี้ผมครับมันมาทวงหนี้ผม
อ้าว
โอ้ย
ไม่ใช่ผี
ครับแต่ตอนนี้ผมเดือดร้อนแล้วพี่ป๋องครับช่วยช่วยผมกับเมียผมหน่อยได้ไหมครับผมยืมผมยืมสักสี่พันผมจะไปใช้หนี้เขาเธอขอร้องเขาหน่อยขอร้องเขาหน่อย
ช่วยอะไรฮะ
นะคะพี่เดี๋ยวเลขบัญชีส่งให้ที่หลังไมค์เลยค่ะ
คุณคุณหลุยนะฮะคุณหลุยนี่รายการนะฮะไม่ได้ที่ปล่อยเงินกู้เงินยืมนะครับต้องขอโทษทีนะครับ
เออ
อ่ะรับสายต่อไปเลยดีกว่าครับ
อ่ะโทรมาได้เลยนะครับกับเดอะช็อคสัญจรเรานะครับอ่าพี่หนุ่ยมาอีกแล้วเออมาแล้วมาแล้ว
โอ้นี่โทรเห็นหน้าเลยฮะ
เออเห็นหน้าเลยโอ้โหแบบนี้ดีฮะ
ไอ้เหี้ยพี่นุ้ยรับไอ้เหี้ยพี่นุ้ยรับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นุ้ยพี่ป๋องครับ
พี่ป๋องพี่ป๋อง
พี่นุ้ยพี่ป๋องเอง
พี่วันนี้
เออเขาเป็น เอฟ ซี เขาเป็น เอฟ ซีเออเห็นพี่นุ้ยมามั้งฮะ
ใช่ใช่ ครับสวัสดีครับ
ไอ้นุ้ย กูแม่งโคตรชอบมึงเลยว่ะ มึงแม่งเฟี้ยวว่ะนุ้ย
พี่นุ้ยพี่นุ้ยพูดแอะหน่อยพี่นุ้ย
ฮะ
แอะ
แอะแอะ
ก็ชอบเลย
เดี๋ยวพี่นุ้ยนี่มันรายการ
พี่นุ้ย
พี่เอ้ย
ผี
โคตรหล่อเลยว่ะ
เฮ้ยพี่ป๋อง
ครับ
อันนั้นตา
เออน้องน้องโทรมาคุยเรื่องผีอย่ามาอำ
อะไรฮะ
เอาเอาเรื่องผี
เรื่องหน้าตาพวกพี่นะ
ตาลีตาลีตาลี
เอาเรื่องผีครับน้องๆครับ
อยากฟังมุกตลกมากกว่า
ฮะ
เออพี่
ตับรถอะตับรถอะ
พี่อะไรวะที่พี่อะไรพี่พูดอะไรแกอะไรไอ้รถอะไรนะพี่ตลก
รถเบนซ์รถเก๋งรถไฟอิซูซุคาวาน่าโตโยต้าฮอนด้ามาสด้า
อ๋อมุกรถมุกรถ
ครับพี่
มาสกิ
รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถใส่จักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูมาด้าเบอร์เข็นรถกูแบบจอมจ้าตุเรเวิร์กิ้งรถปอร์เช่อีซูซุ
เฮ้ย
โตโยต้า
โอ้โห พี่นุ้ยรายการผีพี่
ไม่น้องก็อยากฟังก็ให้เขาไปปิดปิดเลยนะผมปิดเลยนะ
ปิดไปเลยครับพี่ปิดเลยครับไอ้สองสายนี้มันไม่ได้เรื่องเลยพี่นุ้ยเอาเรื่องผีที่พี่
แป๊บแป๊บนึงนะ
เนี่ย ครับ
บล็อกเบอร์ไอ้เฮียนี่ก่อน อ่ะโอเคสายต่อไปครับ
โอ้ยไม่ได้เจอเรื่องผีสักเรื่องพี่นุ้ยอ่ะเนี่ยพี่นุ้ยมาเออ
สายสุดท้ายครับขอสายสุดท้ายนะฮะ
มาเลยครับมาเลยครับขอสักสายขอสักเรื่องนะครับเอาที่มันน่ากลัวน่ากลัวเลยครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
เอ่อชื่อแจ๊ดครับ
มีเรื่องอะไรฮะน่ากลัวน่ากลัวให้พวกพี่ฟัง
คือตอนนี้ผมอยู่ในเอ่อถนนรามคำแหงสี่สิบสองครับพี่
เข้าบ้านไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ไม่ครับผมพอดีจะมาหาเพื่อนกันแล้วที่มันเพื่อนมันแชร์ location มาผิดนะฮะ
ขอแชร์โลมาผิด
ทางมืดมากเลยครับพี่
มืดเลยฮะ
มืดมากเลยแล้วตอนนี้ผมขับไปมันก็ไม่มีไฟเลยครับ ทีนี้พี่ผมกำลังจะขึ้นลูกระนาดนะพี่
เฮ้ย
ใต้ท้องรถนะพี่มัน คืด
เฮ้ย
คืดคืด ไอเหมือนลูกระนาดนะพี่เขาทำสูงอะพี่
อ๋อ
ใช่ฮะแล้ว น้ำมันก็ท่วมอะพี่
อ๋อช่วงนี้น้ำท่วมฝนตกบ่อย
ใช่ใช่ฮะน้ำมันท่วมท่วมแบบแบบเกือบมิดล้อพี่แต่ผมก็
โอ้
ค่อยๆเบิ้ลรถค่อยๆแบบ
แล้วน้ำเข้ารถไหม
ไม่เข้าพี่แต่ว่าผมค่อยๆเบิ้ลค่อยๆเลี้ยงไว้ค่อยๆเลี้ยงไว้
ค่อยไปช้า
ใช่ครับพี่จนถึงปากซอยพอถึงปากซอยปุ๊บผมผมก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายออกใช่ไหมฮะ
ๆอืม
พอเลี้ยวซ้ายออกมันติดหนักมากเลยพี่ติดมากเลยผมผมอยากรู้ว่าผมต้องเลี่ยงถนนไหนเนี่ยพี่รถมันถึงไม่ติดฮะ
เลี่ยงถนนไหน เอ่อถ้าเส้นรามคำแหงนี่เนี่ยก็ต้องตรงไปก็จะเป็นสุขาสามแล้วนะ
ไม่ไม่พี่ผมก็จะไปทางฟุตแลนด์นะพี่ฟุตแลนด์ที่ไปทางพระรามเก้าพี่แต่ว่ามันติดมาก
ไม่ พี่ถามนิดนึงน้องโทรมารายการอะไรครับเนี่ย
อันนี้จอสร้อยป่ะ
เดอะช็อคสัญจรครับ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ